ต้องไม่หวัง ไม่หวังอะไรเลย แม้แต่ยศแต่ตำแหน่งก็ไม่เคยเอามาอยู่ในสมองเลย เพราะถ้าเอามาคนอื่นก็ให้เรื่องยศเรื่องตำแหน่ง เราเป็นเองตรงนั้นไม่ได้ดันอย่าไปหวังไว้นะถ้าหวังแล้วผิด แต่เราทำเองในหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดและไม่หวังอะไรแล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะขยายตัวของมันเองคนจะรู้จักเราเอง แล้วไม่เป็นอะไรเลย ต้องปฏิเสธให้ได้มีคำสอนอยู่ในพุทธศาสนาแห่งเดียวท่านเองว่าไม่เป็นอะไรเลย เพราะท่านเป็นเข้าไปเมื่อไรท่านก็จะมีทุกข์ตามที่มันเป็น ไม่เป็นอะไร อย่าไปให้เราเป็นอะไรนี่ปัญญาสูงสุดในพุทธศาสนาคือไม่เป็นอะไร ถ้าเราต้องการเป็นคนมีศีลมีสมาธิมีปัญญาต้องเป็นคนที่ไม่เป็นอะไร พอเราเป็น คนขับรถเขาด่าคนขับรถไม่ดีก็ถูกเรา พอเราเป็นสามีเขาด่าเรื่องสามีไม่ถูกเราเขาด่าภรรยาเป็นหมดเลยเราไม่ควรทำแผลของเราไว้ อย่าเป็นวัวสันหลังหวะ คือไม่เป็นอะไรเลย พอไม่เป็นอะไร หน้าที่เป็นตัวกำหนดว่าทำหน้าที่ไม่หวังไม่เป็น ตกลงพอเราไม่เป็นเนี่ยทำหน้าที่ก็ง่ายแล้วตอนนี้ อ้าวไปช่วยหุงข้าวหน่อยได้ แต่พอเราเป็นขึ้นมาเหมือนคนหนึ่งที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าแม่ก็มาร้องกับแก ส่งไปเรียนต่างประเทศ จบด็อกเตอร์มา แม่ก็ เรียกลูกตามปกติลูกเอ้ย ฮะ แม่ทำไมใช้ภาษางี้ ที่ทำงานหนูก็เรียกฉันคุณนะเนี่ยคุณนะแม่รู้ไหม แม่ใช้ภาษาให้ถูกสิ แม่อุ๊ยโดนหนึ่งดอกเจ็บเลยเว้ย ไปหุงข้าวลูกเอ้า นี่แม่ยังไม่รู้เลย ใช้คนให้เหมาะกับงานแม่รู้ไหม คนอย่างฉันไม่ต้องไปหุงข้าว แม่ยังไม่สำนึกบุญคุณคนเลยเหรอ นี่ครอบครัวนี้ที่คนรู้จักและได้เกียรติได้คนมานี่จากหนูที่ทำมาตลอดยังไม่รู้เรื่องเลยเหรอ ตั้งแต่วันนั้นแม่กล้าพูดกับโลกไหมเนี่ย เจ็บไปจนตายใช่ไหม อยากจะเห็นวันตายเป็นวันแห่งความสุขที่สุดในชีวิตใช่ป่ะ งั้นพอเราไม่ ทำหน้าที่ไม่หวังไม่เป็น กวาดขยะก็ได้ ซักรองเท้าก็ได้ ซักถุงเท้าก็ได้อะไรก็ได้ เพราะเราไม่เอาความ เป็นมาเป็นตัวกำหนดชีวิต ชีวิตจึงเหมือนกับไม่มีเหลี่ยมอะทีเนี้ย มันพร้อมจะกลิ้งไปบนสิ่งที่เป็นสาระได้ตลอดเลย ชีวิตการปฏิบัติธรรม จะต้องปฏิบัติธรรมเพื่อออกจากทุกข์ นั้นความทุกข์มาจากไหนการที่เราไปยึดถือความเป็นน่ะ ไอ้ความเป็นตรงนี้แหละภาษาพระว่าสังขาร หรือขันธ์ห้า พอเราสมมุติว่าเราเป็นนั้นเป็นนี้ขันธ์ห้าก็เกิดทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเราไปกำกับ ว่ากูเป็นนั้นกูเป็นนี้กูเป็นโน้น แล้วที่เป็นทั้งหมดได้กี่อย่างล่ะในชีวิต แต่ถ้าเราไม่เป็นเราเป็นได้ทุกอย่างของโลกทั้งโลก อาจจะเป็นความปรารถนาดีของพ่อแม่ ตอนเราเกิดเราได้ธาตุสี่มาเราคือคนของโลก ดินน้ำลมไฟมีทั้งโลกที่ไหนคือเรา แต่พอเราเกิดมาแม่ก็เริ่มตั้งชื่อเราว่า สง่าตกลงได้แค่นิดเดียวยังเหลือสง่า เท่านั้นไม่พอแม่บอกว่าเนี่ยลูกนะบ้านเรามีบ้านหนึ่งหลังได้นิดเดียว อ้าวเนี่ยมีบ้านพื้นที่บ้านมีนามีสวนได้เท่านี้ ตกลงโชคดีมาเจอพระพุทธศาสนาฉัน เมื่อ2 ปีที่แล้วฉันให้หมดเลยในวงตระกูลต้องการตรงไหนบอกมาฉันให้หมดเลยฉันสบายตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ไม่เห็นใครต้องโทรบอกว่า คน กรีดยางไม่ลง2 วันแล้วไม่เคยได้ยินเสียงนี้เลยอ่ะ เมื่อก่อนเดี๋ยวมาแล้ว ต้องขอเงินไป ขอเบิกเงิน 30,000 เพื่อซื้อปุ๋ยใส่สวน ไอ้เวลายอดข้าวเนี่ยมันไม่เคยบอกว่ายอดเท่าไหร่แต่ว่าตอนออกมันบอกเก่งจริงๆว่ะ ก็เลยตั้งแต่นั้นให้ไปหมดเลย ดีงั้นพี่น้องก็บอกแล้วพี่หลวง น้องหลวงทำไมไม่เก็บไว้เพื่อจะได้ใช้จ่ายบอกว่าตั้งแต่เก็บมาจนตรงนี้ฉันไม่เคยได้ใช้เลยพวกเธอใช้หมดเลย แล้วฉันไปใช้ได้อีกอ่ะ เพราะเราไม่เป็นอะไรเลยนี่เราสบาย แต่ไม่จะกลับไปถึงโยมไปถึงยกให้ลูกหมดเลยนะอย่าไปยุ่งนะเดี๋ยวมันร้องไห้กับฉันฉันไม่มีวัดอยู่หรอก คือตรงนี้เป็นเรื่องของปัญญาที่สูงสุด อย่าไปเอาขันธ์ห้ามาอุปาทานอย่าเห็นรูปว่าเป็นเราเป็นของเราอย่าเห็น ได้ยินเสียงว่าเป็นเราเป็นของเราไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเลย ท่านเริ่มปฏิเสธเสียเถิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราร่างกายนี้ก็เป็นเพียงสักว่าธาตุเท่านั้นตามธรรมชาติไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเห็นของก็ไม่ใช่ของเราแต่ใช้มัน เนี่ยวัดนี้ไม่ใช่ของฉันแต่ลองไป แบกพัดลมกลับบ้านลองดูฉันเกิดเรื่องกับฉันแน่ ก็ฉันไปดูแลไม่ใช่ของเราอ่ะ งั้นเราทุกคนจะต้องคุณภาพของจิตต้องเกิดขึ้น แล้วทำชีวิตนี้ให้เกิดความหมายว่า คนอย่างเรา ได้มีพระศาสนาไว้เป็นที่พึ่งที่พระองค์ตรัสว่าเมื่อไรเห็นทุกข์เมื่อนั้นเห็นธรรม เห็นธรรมอะไรล่ะ เห็นธรรมฝ่ายอกุศล ได้เห็นละ ถ้าเราไปยึดถือก็ขึ้นมาเมื่อไรเป็นอุปาทานเห็นธรรมแล้ว แต่ถ้าเราเห็นธรรมแล้ว เมื่อไรเห็นทุกข์เมื่อนั้นเห็นธรรมเห็นธรรมแล้วก็ได้เห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้าคือได้คลายจากสิ่งนั้นที่เราเคยยึดเคยถือเราคลายได้จริงๆอ่ะ พอคลายได้เราสบาย เดินไปไหนเนี่ยเหมือนฉันเดินในวัดเนี่ยฉันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของฉันเลยอ่ะ แต่ฉันเห็นน้ำรั่วอยู่ฉันก็จัดการ เห็นไฟไม่ปิดฉันก็ปิด บางวันฉันบุญน่ะ ปกติไม่ได้เข้าเราห้องส้วมอยู่ในอาคารเนี่ย อ้าววันนั้นเข้าไปโอ้โห ฝัดวาล์วสองตัวมันกดแล้วมันไม่เด้งกลับอ่ะ ไม่รู้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ พอเข้าไปใช้ในห้องส้วมน้ำมันร้อน โอเค เราโชคดีที่เราได้ช่วยให้ไฟฟ้าเขามีรายได้เพิ่ม ใช่ป่ะ เพราะมันต้องดูดน้ำขึ้นตลอดใช่ไหม จะดูดน้ำขึ้นก็ต้องใช้ไฟฟ้านั้นไฟฟ้าเขาขาดทุนอยู่ก็ได้มีโอกาสช่วยเขา เสร็จแล้วก็ปิดหนึ่งปิดสองโอ้นี่คืนนี้ทั้งคืนถ้าอยู่ตลอดเนี่ย น้ำที่ใช้ที่โน้นก็ลำบากที่ไหนก็ลำบากแล้วก็มาตกอยู่ที่หัวเจ้าวาดอีกอ๋อหลวงพ่อน้ำไม่มี นี่กูเป็นพ่อคนดีอย่างนี้แหละ ก็ไม่เป็นไร ชีวิตเราอย่าไปเป็นเขา เป็นอะไรไม่ได้เลยเป็นแล้วเป็นปัญหา ให้ฉันป่วยเขาบอกเป็นไงท่านป่วยอ๋อก็มันฉันไม่เป็นนี่ ฉันบางทีก็เพี้ยนกันนะเพราะป่วยที่ฉันเป็นเนี่ยหมอหนูบอกฉันนะ หมอบอกว่าท่าน เป็นเนื้อร้าย หมอฉันไม่เคยได้บอกเขาเลย อ้าวเสร็จแล้วพออยู่มารักษาไปเขาก็บอกว่า ตรงนี้สามารถควบคุมได้ละ ใครถามฉันว่าหายได้ยังฉันบอกไม่ทราบ เพราะฉันไม่ได้เป็นนะ ตอนเป็นคนผู้บอกว่าเป็นหมอมาเป็นแล้วตอนหายก็ต้องไปถามหมอว่าหายหรือยังไม่ใช่ฉันเป็น พูดกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม นั้นท่านฝึกไปเลยนะท่านนะต่อไปนี้ หลวงพ่อปัญญาพูดง่ายๆเลยสมมติว่าได้โทรศัพท์มานี่ของข้า วันหน้าไม่แน่ ได้แก้วมาวันนี้เป็นของข้าวันหน้าไม่แน่ได้ที่กรวดน้ำมาวันนี้เป็นของข้าวันหน้าไม่แน่ พอมันหายไป เพราะเราสอนตัวเองอยู่ตลอดเวลาก็ได้บอกอย่างเต็มปากว่ากูว่าแล้ว แต่นี่ไม่เคยมีคุณภาพของจิตที่ดับทุกข์มันไม่มีฉันขอวันนี้ให้เป็นวันที่เปิดดวงตา ที่ตัวเองได้รู้ว่าวิธีดับทุกข์เนี่ยไม่ต้องไปเที่ยววิ่งให้วุ่น อยู่กับบ้านอยู่กับเรือนอยู่กับที่ทำงานอยู่กับอะไรทั้งหมดนั่นคือไม่ทิ้งฐานมาปรับจิต ปรับจิตว่าฉันขออยู่กับตรงนี้แบบไม่หวังและไม่เป็น อยู่กับจิตในการทำหน้าที่ อย่างคนที่มีคุณภาพของชีวิตให้ได้ คุณภาพที่ชีวิตควรจะมีคือ ปฏิเสธจนพบคำว่า ทำหน้าที่ไม่ถอยนะ ฉันชอบหลวงพ่อชามากคำของท่านว่า พระไปบอกว่า เบื่อขี้เกียจจะทำยังไง ท่านบอกว่า ขี้เกียจก็ทำ ขยันก็ทำ ทำท่ามกลางของความขยันและขี้เกียจนั่นแหละ นี่ท่านกลับไปครั้งนี้ ขี้เกียจทำ เดี๋ยวก็ค่อยค่อยซักเหนื่อยกูไปวัด2 คืนนอนเบื่อโอ้ยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยกูนอนแล้วลุกขึ้นลุกขึ้น มึงเนี่ยนิสัยดีๆไม่เอาใช้ ฝึกมาตั้ง3 วันแล้วไปทำหน้าที่ พอทำไปสักพักนะไอ้ร่างกายมันแปลกนะ ความสดชื่นมันเติมให้เรา พอเติมให้เราเราก็มีความอิ่มใจขึ้นมาทีอ้าวขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำทำท่ามกลางของความขยันและขี้เกียจนั่นแหละ ไม่หวังอะไร ไม่หวังว่าให้ใครเขาชมไม่หวังว่าใครนิยมไม่หวังเพราะหวังแล้วกูจะพบคำว่าผิดหวัง เพราะหวังคือตัณหา ไม่หวัง แล้วไม่เป็นอะไรเลย ต่อไปนี้ไม่เป็นอีกแล้ว กูเป็นมาพอแล้ว เป็นเด็กก็ทุกข์กับเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ทุกข์กับผู้ใหญ่เป็น สามีกูทุกข์กับความเป็นสามีภรรยาสับแล้วโขกอีกไม่รู้วันกี่ครั้ง เป็นภรรยาอีกก็โดนอีกสามีกระแทกว่าไม่ทำไมไม่รู้เมื่อก่อนในภาษาเพราะๆพูดให้กูได้ยินทุกวัน น้องน่ารักไอเวน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคนเนี่ย และยิ่งอายุมากๆเข้าต่อไปก็กลายเป็นผู้ที่ถูก ส่งไปอยู่บ้านคนชรา ฉันจึงใช้คำพูดอยู่เสมอนะว่าพวกเราเตรียมไว้เถอะ ถ้าตอนนี้เราเป็นพ่อแม่ไม่ดูแลลูก และชอบเอาลูกไปฝากไว้โรงเรียนประจำบ้างชอบเอาลูกไปนั้นไปนี่หรืออยู่บ้านแต่ไม่เคยเจอหน้ากันเพราะกลับมากูก็มืดลูกก็นอนเช้ากูต้องไปลูกยังไม่ตื่น เลี้ยงลูกโดยผ่านเงินที่อยู่บนหลังตู้เย็น ไม่มีทาง ลูกกำพร้าแม่พ่อตั้งแต่เด็ก แล้วหลังจากนี้พ่อแม่จะกำพร้าลูก พอเขามีงานทำเขาไปเลยฮะ ติดปีกติดหางให้เขาแล้วไปเลยแล้วเราก็มีโทรศัพท์ฮัลโหลลูกอยู่ไหน มันไม่อยากฟังแล้วเสียงนั้น มันต่อไปนี้เราจะต้องรู้ว่าถ้ากำพร้าลูกนี่อันตรายที่สุด พ่อแม่กำพร้าลูกอันตราย ขอทำจิตใจของตัวเองให้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสจนที่สุดแม้อยู่คนเดียวก็อยู่แบบสุขใจสบายใจ สุขยังไงสบายยังไงฉันไปเจอหลวงพ่อองค์หนึ่ง วัดใหญ่โตและแกอยู่องค์เดียวแกแล้ว เราพูดด้วยความรู้สึกปรารถนาดีนะโอ้หลวงพ่อ วัดตั้งใหญ่โตหลวงพ่ออยู่คนเดียวนี่นะ แล้วนี้จะหลับจะนอนจะกินจะอยู่ยังไงหลวงพ่อ ไหมฉันพูดดีนะ แต่ดีของฉันนี่กลายไปทำร้ายแกใช่ไหม แกก็บอกเอ้า ก็อยู่อย่างฉันอยู่นะ อยู่กับคนทั้งโลก เวลานอนก็นอนกับคนทั้งโลก กินก็กินกับคนทั้งโลก เฮ้ยแกไม่อ่อนแอเลยวะ แกกลับสอนเรา เรากลับไปว่าต้องมีคนมาอยู่ข้างๆแล้วเวลาตายคนนอนข้างช่วยตายไหมอ่ะ เวลากินข้าวเนี่ยคนอยู่ข้างๆช่วยกินไหมอ่ะมันมีแต่แบ่งออกใช่ไหม ตักออก ชีวิตถ้าคิดถูกต้องแล้วจะพบว่าความสุขของชีวิต เราต้องหาด้วย การปรับความคิดที่มาจากตัณหามาเป็น ปัญญามาเป็น มรรคที่ทำเราให้พ้นทุกข์แล้วทางให้พ้นทุกข์จริงท่านท่องไว้เถอะทำหน้าที่ทำหน้าที่ ไม่พูดแล้วคำว่ากูเวรกรรมใครไม่ทำกูทำคนเดียวเกิดชาติหน้ากูไม่มาร่วมกับมันแล้ว ไม่ต้องเกิดไม่ต้องพูด ทำหน้าที่ทำหน้าที่ทำหน้าที่ไอ้ยายพงยายเพิงไม่ต้องพูด ทำหน้าที่ ไม่หวังอะไรทั้งสิ้น ชาตินี้ขอทำลายความหวังให้หมด แล้วไม่ขอเป็นอะไรเลย ชีวิตเราก็พบสิ่งสูงสุดที่เรียกว่านิพพาน เกิดขึ้นได้ ด้วยสติปัญญาเท่านั้น ไม่สามารถเอานิพพานมาโดยทางอื่นเด็ดขาด ก็ขอให้ทุกท่านจงได้ มาร่วมกัน ทำตัวเองให้เป็นที่พึ่งอย่าเป็นอนาถาบุคคลจงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ